สวัสดีค่ะ เรามาชมกันต่อไปนะคะ ทริปที่เราเดินทางขึ้นสกอตแลนด์เป็นครั้งแรกค่ะทุกคน มาดูความที่เห็นหิมะปกคลุมเยอะๆแบบนี้นะคะ ตื่นตาตื่นใจน่าดูค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ค่อยๆไต่สูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เรายังไม่ถึงเขตสกอตแลนด์กันนะคะ ทุกคนยังอยู่ในเขตอังกฤษกันอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เห็นความมืดฟ้ามัวดินนะคะ หิมะไม่ได้ตกนะคะ ตอนนี้แต่ว่าเป็นละอองเศษเล็กๆนะคะ ที่ยังฟูๆลอยๆอยู่ แล้วก็เนี่ยค่ะ ให้ดูสองข้างทาง โอ้ตื่นเต้นนะคะ ในตอนนั้นตื่นเต้นน่าดูค่ะทุกคน ก็ไต่ขึ้นไปนะคะ ลุงก็ขับรถเร็วจังเลยทุกคน ถ้าย้อนเวลาได้ดิฉันจะต้องจัดการลุงแน่นอน แต่ก็เข้าใจอะนะคะ เพราะว่าเราก็รีบเร่งที่จะไปถึงโรงแรมที่พักให้ทันเวลานะคะ ก่อนที่จะมืดกว่านี้นะคะ เพราะว่าลุงนี่มีปัญหากับการขับรถในขณะที่มืดๆนะคะ อันนี้ยังเป็นช่วงตอนกลางวันอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าหากมีหิมะตกแล้วก็บริเวณภูมิประเทศที่สูงๆแบบนี้นะคะ มันก็จะมีทั้งเมฆด้วยเนาะ แล้วก็มีหิมะด้วย แล้วก็มีเมฆด้วย โอ้น้องวัวยืนอยู่ท่ามกลางหิมะค่ะทุกคน ทุกครั้งที่ขับรถผ่านเห็นวัวเห็นม้า ยืนอยู่ท่ามกลางหิมะแบบนี้ดิฉันสงสารมากค่ะ แล้วก็มาถึงบริเวณที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งในนาทีนั้นดิฉันยังไม่รู้ว่าลุงจอดทำไมอ่ะ ลุงจอดให้ดูวิวเหรอ ลุงบอกว่าลงไปสิที่รัก สถานที่แห่งนี้นะ เธอจะได้จดจำมัน เธอจะได้รู้ ในนาทีนั้นดิฉันไม่เข้าใจละค่ะทุกคนว่ามันคือสถานที่อะไรแบบไหน เพราะว่ามันโดนปกคลุมไปด้วยหิมะทั้งหมดนะคะ แล้วก็เมฆด้วยนะคะ มันขาวไปหมดเลยค่ะ ทีนี้ลุงก็บอกว่า อ๋อ ตรงนี้มันเป็น border เป็นสุดอาณาเขตแดนระหว่างอังกฤษกับสกอตแลนด์ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ใครเคยผ่านมาในจุดนี้ก็จะเห็นแล้วนะคะ แล้วก็จะรู้นะตอนนี้ดิฉันก็อยากจะให้ทุกคนฟังเหมือนกันนะคะ ว่าดิฉันพูดอะไรบ้าง แต่ว่าลมแรงค่ะทุกคน ลมแรงมากแล้วก็แสบตานะคะ น้ำตาไหล ขี้มูกไหลค่ะทุกคน มือนี่ขนาดใส่ถุงมือนะคะ ยังหนาวเลยค่ะ สั่น นี่ค่ะ ลูกชายก็เห็นหิมะก็อยากเล่นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะพาทุกคนไปดูที่หินก้อนนั้นนะคะ ว่ามันมีความพิเศษอะไรยังไง มาถึงตอนนี้นะคะ หลายๆคนที่เคยผ่านตรงนี้ก็จะรู้แล้วนะคะ ว่ามันคือ สุดเขตนะคะ อันนี้ก็คือเข้าสู่สกอตแลนด์แล้วค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสกอตแลนด์นะคะ ดิฉันในนาทีนั้นก็จะตื่นเต้นมากค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกนะคะ มาฝั่งนี้สิก็จะเป็น อังกฤษ นะคะ นี่ค่ะ ตื่นเต้นน่าดูครั้งแรกที่มาสัมผัส สุดเขตแดนตรงนี้ก็มาพร้อมกับหิมะแบบนี้นะคะ แล้วก็โอ้ยดูกล้องค่ะทุกคน ดูกล้องที่ชัดที่สุดในยุคนั้นนะคะ <laughs> พูดเยอะแยะนะคะ พูดนู่นพูดนี่พูดนั่น โอ้ย ฟังไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ คลิปจริงๆแล้วมีแต่เสียงลมค่ะทุกคน นี่ดิฉันในยุคนั้นนะคะ ยังไม่อ้วนมากนะคะ ยังกำลังจะเริ่มอ้วนละ <laughs> แล้วเราก็เดินทางต่อค่ะทุกคน หลังจากบริเวณเขตแดนแล้วนะคะ ขับมาเรื่อยๆก็ไม่มีหิมะค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราก็ไต่ขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะคะ พื้นที่ นี่ค่ะ อันนี้คือ สกอตแลนด์แล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ อยากจะให้ทุกคนดูจริงๆแล้วคลิปนอกจากจุดชมวิวจุดตรงนั้นแล้ว ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกค่ะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนดูนะคะ บ้านเมืองเขารถราเขา วิวทิวทัศน์เขาว่าหน้าหนาว ที่บอกว่าไม่มีแสงแดด ไม่มีแสงแดด ไม่มีแสงแดด มันเป็นแบบนี้นี่เอง ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ เวลาฝรั่งที่เขา มาที่เมืองไทยแล้วเขาอยากจะอาบแดดน่ะ เพราะอะไร มันเป็นเพราะแบบนี้แหละค่ะทุกคน ยิ่งถ้าเข้ามาในช่วงหน้าหนาวของเขาเนี่ย โอ้ เขาจะโกยแสงแดดเข้าสู่ร่างกายให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่า หาแสงแดดยากเย็นมากค่ะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศของสกอตแลนด์นะคะ ก็จะมีทั้งภูเขา แล้วก็มีส่วนที่เป็นทุ่งราบนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ค่อยเห็นเขา ปลูกพวกพืชบาร์ลี่หรือว่าวีดอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ ในบางพื้นที่เนี่ยนะคะ ก็ ใต้พื้นดินเนี่ยก็จะมีความเป็นหินเยอะค่ะทุกคน จะใช้รถแทรกเตอร์หรือว่ารถไถรถอะไรก็ตามใช้มาขุดมาไถเนี่ย ก็จะเจอหินซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาที่ ปลูกพืชไม่ได้ เขาก็จะเลี้ยงแกะ ขนแกะจากสกอตแลนด์ก็จะมีชื่อเสียงนะคะ อันนี้เป็นปั๊มค่ะทุกคน ปั๊มเล็กๆแบบนี้นะคะ ยี่ห้อนี้มีกระจัดกระจายอยู่ทั่ว ประเทศอังกฤษนะคะ โดยเฉพาะตรงไหนที่เป็นค่อนข้างจะชนบทนิดนึงก็จะมีค่ะ นี่มีศูนย์โชว์รูมของรถยี่ห้อนั้นด้วยเนาะ <laughs> ให้ดูไปเรื่อยๆค่ะ ภาพอาจจะเก่าแล้วก็สีสันของฤดูหนาวก็ไม่สวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่เก่าแล้วก็อาจจะดูเก่านิดนึงค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นวงเวียนนะคะ ซึ่ง การขับรถราในอังกฤษหรือว่าสกอตแลนด์ส่วนใหญ่เกือบทุกที่นะคะ ก็จะเป็นวงเวียนกฎการขับรถนะคะ ก็ต้องให้รถที่อยู่ในวงเวียนไปก่อนนะคะทุกคน ที่อำเภอบ้านดิฉันนะคะ ก็ เขาทำวงเวียนนะคะ แต่ว่าคนไม่รู้ค่ะ คนคิดว่าตัวเองมาจากทางตรงก็พุ่งเข้าสู่วงเวียนนะคะ รถที่อยู่ในวงเวียนนี่ต้องจอดให้ทุกครั้งค่ะทุกคน อันนี้สะพานที่เห็นอยู่นี้เป็นสะพานทางรถไฟนะคะ ซึ่งถูกสร้างในสมัยวิกตอเรียนนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ข้ามแม่น้ำทวีตนะคะ
That's where the name for the little pond comes from. Scottish Tweed Pond.
นี่ดูวิวทิวทัศน์นะคะ ทุกคนอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็อยากจะให้ชมค่ะ คลิปนี้ยังไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน เป็นคลิปเก่าที่ถ่ายไว้แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ชมบ้านเมืองถนน หนทางของเขานะคะ ในช่วงฤดูหนาวนะ เนี่ยค่ะ หิมะปกคลุมก็ไม่ได้คลุมทั้งหมดเห็นไหมคะ ก็จะมีโซนที่หิมะไม่ลงก็มีนะคะ ตรงไหนให้ช้าก็จะเขียนไว้ slow นะคะ การขับขี่ก็เหมือนประเทศไทยเราค่ะ เรายังคงไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไต่เหนือขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเจอเมืองเล็กๆบ้าง หมู่บ้านเล็กๆบ้างนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้บางต้นก็ แข็งแรงทนทานกับอากาศหนาวนะคะ นี่พยายามถ่ายให้ถึงที่สุด เป็นเท้าเล็กๆค่ะทุกคน นี่มีปั๊มนี้ด้วยนะ ยี่ห้อนี้นะคะ <laughs> นี่ก็เป็นอีกปั๊มหนึ่งที่เห็นได้ทั่วไปนะคะ ดูตึกรามบ้านช่องของเขานะคะ นี่ค่ะ สกอตแลนด์กับ อังกฤษก็ไม่ค่อยจะแตกต่างนะคะ ตึกรามบ้านช่องเขานะ คล้ายๆกัน แต่ว่าพอเราขึ้นเหนือไปมากๆเนี่ย ก็จะมีบ้าน ที่ค่อนข้างจะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะคะ อึมครึมแบบนี้แหละค่ะทุกคน จะหาสีสันสดใสสวยงามยากมากในช่วงฤดูหนาวนะคะ แต่ถ้ามีแสงจากดวงอาทิตย์ส่องมาเนี่ย โอ้ยสวยงามค่ะทุกคน ต่อให้มันเป็นหน้าหนาวมันก็ยังสวยงามนะคะ ยิ่งถ้ามีหิมะตกคลุมด้วยแล้ว โอ้สวยค่ะ เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ยาวพอแล้วนะคะ เราจะตัดคลิปกันแค่นี้ก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ